ที่สถานีสูบน้ำหมู่บ้านเมืองเอกอเภอมืองจงปทุมธานีพลตวโทคำรณวิทยุกระจ่างนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดปทุมธานีพร้อมด้วยกรยิยานธมิตรและทีมบริหารมอบเงินจำนวน6 0แสนบาทดำเนินการซ่อมแซมเครื่องสูบน้ำเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการระบายน้ำที่ท่วมขังในพื้นที่เขตชุมชนและหมู่บ้านเมืองเอกซึ่งพลตวโทคำรณวิทยุกระจ่างนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดปทุมธานี เปิดเผยว่าเนื่องจากบริเวณดังกล่าวเป็นจุดสําคัญที่ต่ําที่สุดเมื่อฝนตกลงมาภายในเมืองเอกทั้ง10โครงการน้ําจะไหลามารวมกันก่อนที่จะสูบออกลงคลองรังสิตประยุนศักด์ซึ่งเมื่อเครื่องสูบน้ําที่ใช้ไม่ได้ทําให้ทางเมืองเอกและชุมชนใกล้เคียงได้รับผลกระทบจากน้ําท่วมขังจนรถไม่สามารถสัญจรได้โดยในวันนี้เทศบาลตาบลหลัก6สจสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดปทุมธานี ได้ช่วยการประสานงานร่วมกับคณะกรรมการหมู่บ้านเมืองเอกทั้ง10โครงการมาร่วมกันแก้ไขปัญหาโดยนำเครื่องสูบน้ำสูบน้ำออกเพื่อบรรเทาก่อนเบื้องต้นและอีก3เครื่องจะต้องซ่อมแซมให้ใช้ได้โดยใช้เงิน6 0แสนบาทที่เป็นเงินส่วนตัวและจากกระยาณมิตรที่ได้รวบรวมกันเพื่อแก้ไขปัญหาให้ประชาชนชาวเมืองเอกหลายพันหลังคาเรือนที่ได้รับความเดือดร้อน คือสิบโครงการนะแต่ผมเนี่ยเข้าใจอยู่แล้วว่าจุดเนี้ยเป็นจุดสําคัญแล้วก็จุดที่ต่ําที่สุดนะครับที่ถ้าฝนล,ลงมาในเมืองเอกเนี่ทั้งสิบโครงการเนี่ยมันต้องมาลงกันจุดเนี้ยก่อนที่จะสูบออกฟองลายสิทธ์นะครับแต่เครื่องที่มันมีอยู่เนี่ยนะแต่ติดปัญหาว่าพื้นที่เนี่ยเขามอบให้จริงนะแต่ผมอยากให้หมอบไอ้เครื่องสูบน้ําทั้งหมดตวนนี้อุปกรณ์ทั้งหมดเนี่ยมอบให้เทศบาล นใ้นิติมาไให้ถูกต้องเสียอย่างวันนี้ก็ต้องยอมแล้วเราไมา่เห็นแล้วปีนี้ฤดูฝนเนี่ยมาเร็วกว่าที่คิด,ดพายุมาเร็วกว่าที่คิดนะครับถ้าปล่อยแบบนี้เครื่องตรงนี้ใช้ไม่ได้เี่ยทางเมืองเอกเนี่ยลำบากหน้นะครับเพราะพี่น้องประชาชนน้าขังมากรถไปมาไม่ได้แล้วถ้าขังนี้จะทํำยังไงนะผมก็อขอบคุณนะทางเทศบาลหลักหกนะครับทางสอจอนะที่ช่วยกันประสานงานทาง ทางาคณะกรรมการนะช่วยกันร่วมกันแล้วหาแจ้ปัญหาด้วยกันนะครับแล้วทางเทศบาลก็ได้นําเครื่องมาสูบน้ําเพื่อบรรเทาไปก่อนนะครับแต่ปัญหาหลักคือไอ้สามเครื่องเนี่ยมันต้องใช้ได้นะครับแล้วใช้ได้อย่างมีคุณภาพในช่วงนี้นะฮะแล้วตอนนี้ถ้าเกิดมอบให้เนี่ยต่อไปเราก็ได้หางบประมาณออกมาช่วยมันไม่แค่ช่วยซ่อมเครื่อง,ง,องแต่มันคือไอ้ค่าไ,ไฟฟ้าอีกที่ต้องใช้ต่อไปนะครับเพราะ ค่าไปฟ้ามันก็เยอะเป็นแสนแสนบาทนะครับอันนี้คือปัญหาที่ช่วยแก้ไขต่อไป<ช>แต่อาไปจอไว้ด้วผมเองหาเรือกับทางทางหลักหกทางสอจอทางประธานทาั้งสิโครงการนะครับเราก็ห็นว่าต้องเร่งด่วนจริงๆวันนี้ก็เลยรีบคุยกับทางคณะกรรมการทั้งหมดต้องต้อมโดยใช้เงินหกแสนบาทตามที่ได้พูดไปแล้วเราวันนี้ก็เลยนําเงินหกแสนบาทเนี่ยโดยการร่วมมืออันนี้เป็นส่วนตัว แล้วครับไม่ได้ยังเบิกไม่ได้เลยได้แต่ต้องมาให้เพื่อแก้ปัญหาให้ทันเพราะในนี้กี่ร้อยลังคาเรือนกี่พันลังคาเรือนนะครับเขาจะเดือดร้อนนะครับแล้วก็ต่อไปเดี๋ยวผมจะต้องแก้ปัญหาให้ยั่งยืนทีนี้มึงเอกจะรอดไหมครับครับร,รอดฮะผมมั่นใจถ้าเราทําแล้วช่วยกันแบบนี้แล้วช่วยกันป้องกันไม่ใช่พอเหตุมันเกิดแล้วท่วมแล้วมาแก้ปัญหาไม่ใช่นะครับถ้าวัวแต่คอยไม่ป้องกันเนี่ยเจ้งแน่นอน นะแล้ววันนี้ก็ขอให้ให้ช่วยกันแล้ววันนี้เดี๋ยวผมมอบให้ตามสัญญาหนะ้าที่รับการที่น้องทั้งนะสิบชุมชนนะสิบสิบโครงการอย่างเงี้ยเอามา,อาวันนี้เราทําตามสัญญาแต่เดี๋ยวจะแก้ปัญหาให้ยังอยู่ชาวเมืองเอกขอขอบพระคุณเอ่อพลตารวจโทคารณวทิทย์ทูกระจ่างเป็นอย่างมากนะคะที่มาบําบัดทุกบำรุงสุขให้พวกเราเมืองเอกเนี่ยเขาถูกออกแบบมาเนี่ยอให้ เหมือนกับว่าเป็นแอ่งกะทะพื้นที่มันเป็นแอ่งกะทะเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาฝนตกเนี่ยน้ำมันจะขังต้องสูบออกเพราะฉะนั้นเนี่ยพอเครื่องเสียอะไรเสียเนี่ยมันก็เป็นความเดือดร้อนของพวกเราแล้วก็ท่านก็กรุณามาบําบัดทุกบำรุงสุขอย่างที่ว่านี่ค่ะช่วยพวกเราได้มากจริงๆเราก็นอนตาหลับนะคะตอนนี้การขออวบจในครั้งนี้นะฮะก็จะทําให้ลงสูบน้ำเนี่ยทำงานได้เต็มประสิทธิภาพนะฮะ หลังจากนี้เมื่อการซ่อมแล้วเสร็จในชาวชุมชนก็จะยกก็จะยกโรงสูบเนียให้อยู่ในความดูแลของเทศบาลหลักหกเราก็จะดำเนเรื่องเข้าสภา,าทำเรื่องรับรับโรงสูบนี้กับเข้าไปดูแลเราจาัดงบประมาณเข้ามาดูแลได้หลังจากมีงบป,ประมาณนี้เป็นต้นไปครับ